คุณจะดึงดูดรักแท้ได้จริง หรือสามีที่กลับมารักมาหลงคุณ คุณจะต้องปล่อยวางพลังงานแห่งรักค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยวางพลังแห่งรัก เท่ากับคุณไม่ยึดติด เมื่อไหร่ที่คุณไม่ยึดติดกับใครคนใดคนหนึ่ง คุณจะเปิดประตูหรืออนุญาตตัวคุณเองได้รับรักแท้ที่แท้จริง เพราะจักรวาลจะยุติธรรมกับเราเสมอ จักรวาลจะส่งคนที่ใช่ คนที่คู่ควรสำหรับเรามาเสมอค่ะ ดรโจ ดิสเพนซานะคะ บอกไว้ว่า ถ้าเรายึดติดกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งมากเกินไป มันจะทำให้พลังในใจของเราคับแคบหรือหยุดไหลนั่นเอง คุณจะต้องขยายความรู้สึกรักให้ใหญ่ขึ้น ให้ใหญ่กว่าคนคนเดียว เช่น บอกตัวเองว่า ฉันรู้สึก ถึงความรักที่จริงกำลังเข้ามาในชีวิตฉัน ไม่ว่าจะจากเขาหรือคนใหม่ที่ดีกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณละลายความยึดติดได้ เขาจะสัมผัสได้ค่ะ เขาจะสัมผัสได้ว่าคุณไม่ได้อยู่กับพลังแห่งความต้องการอีกต่อไป แต่คือพลังแห่งความสงบและศรัทธา และนั่นคือแรงดึงดูดที่ทรงพลังที่สุดค่ะ